เอาวิอันนี้เป็นปลานิลนะครับ <laughs> อันนี้ใบมะกรูดครับ มะละกอสุกลูกเบลเลอร์เลย สองโล <laughs> ผักสะเดา แต่อันนี้จากไหนจากไทยเนาะ ลูกชิ้นหมู นี่ใบกะเพราหรือใบกัญชาเนี่ยใหญ่จัง ข่าแล้วก็ตะไคร้ ข้าวเหนียว
วุ้นเส้นห่อเท่าไหร่คะ
ข้าวเหนียวดำ
ห่อหนึ่งร้อย
ปลาร้านางฟ้า โอ้โหเจ๊สุนารี โอ้ปลาร้าลุงหม่ำก็มีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ตามติดชีวิตคนไทยในญี่ปุ่นเราจะไปซื้อ เครื่องปรุงกันนะครับเรานัดรถ เครื่องปรุงมา เที่ยงครึ่งนะครับจะมาขายเครื่องปรุงกันวันนี้ไปรีวิวรถ ขายอุปกรณ์เครื่องปรุงสินค้าไทยกันนะครับ ไปดูกันทุกคน ครับ แล้วก็ได้นัด รถไทยไว้นะครับ ห่างจากบ้านเราไปประมาณ สองล็อกนะครับก็อยู่ที่ห้องน้อง ก็จะรวมตัวกันซื้อของที่นั่นนะครับเราก็ จะนัด รถไทยมาเดือนละสองครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเงินเดือนออกนะครับ เราก็จะไปซื้อของมาตุนไว้จะเป็นพวก น้ำปลาปลาร้า พวก พริก แล้วก็ของสดต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง นี่ นี่ก็จะเป็นโซนเมืองใหม่นะครับเป็น New City ที่เราอยู่ ก็จะทำ บ้านใหม่กัน ดีไซน์ก็จะเป็น New Modern นะครับ
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my nine to five, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking, dropping all these
兄ちゃん、今日は
うん。
ビデオ
おう、聞いた。
撮ってもらいたいから。
あ、オッケー。
あ、オーケー ですね。
大丈夫。
นี่
สวัสดีค่ะ、おはよう。
นี่นะครับ รถก็จะประมาณนี้ เป็นรถหกล้อ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์
大丈夫。これ、トムヤンと、
คนที่มาขายนะครับ
ムーサーだけあとある。
นี่ก็นัดน้องๆไว้ นี่เฉลิมวุฒิซื้ออะไรครับวันนี้
กะปิครับรสดีครับ
กะปิรสดี โอ้ของจะเยอะมากเลยนะครับ
麺天ぷら。
เครื่องปรุง หลักๆก็ส่วนนี้จะเป็นเครื่องปรุงนะ
ประเดี๋ยวแบบนี้วะ ประเดี๋ยวขวด
นี่นี่จังお店は紹介してもらいたいから。
おー、豊橋な、お店。
นี่
豊橋の岩屋小トレーニング会社、サバイストアね、名前。
สบายสบายน้ำน้ำเอวะ
サバイストア、
สบายตัว
サバイストア、
สบายตัวโอมิเชกะอ๋อ
お店名前。
はい
大丈夫。
はい、大丈夫です。ありがとうございました。
ありがとう。
นี่ครับ
それいくらですか？あ、それパーハー。
เครื่องปรุงครับ ขายถึงที่ไหนบ้างครับเนี่ย จังหวัด
福、
กิฟุไอจิมิเอะ
三重、静岡、
ชิซุโอกะ
あと関西。
อาโตคันไซโอซาก้าอิกิมัสกะ
うん。大阪は行かない。
อ่าโอซาก้าอิกิないอยู่ในโซน
えー、大阪の方、大阪近いもん行く。
สี่จังหวัดเนี่ยสามารถติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้น Facebook และก็ ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับ ใครเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะให้ไปขายที่
大丈夫かな。これじゃない。大丈夫。
ที่พักของตัวเองก็ inbox เข้ามานะครับ โอ
綺麗じゃないな。大丈夫。
้ โอ้ได้จุดเลยจาก
綺麗じゃない。綺麗じゃない。
นี่ครับ
綺麗じゃない。すごい綺麗じゃない。
ก็ใจดีนะครับ
ไก่ไก่ไก่อันไก่อ่อน
เป็นคนญี่ปุ่นนะครับที่เป็นเป็นคนญี่ปุ่นที่พูดไทยได้เก่งมาก
暑いな。今大きいね、その袋。分けてないお姉さん。時間足りないだから、まずはもう大きい。大丈夫？あと、餅、えー、カミョンはごキロある。
ข้าวเหนียวห้ากิโลครับของผม
ห้าキロ、ห้าキロ、オッケー。ห้าキロ。
ครับ อ๋อให้อาริกาโตครับ มีหม้อกระทะหมูย่างเลยนะครับโอ้โห อันนี้ก็เป็น ข้าวเหนียว
วุ้นเส้นห่อเท่าไหร่คะ
ข้าวเหนียวดำ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อย
ห่อหนึ่งร้อย
โอ้ข้าวเหนียวดำ
หนึ่งหนึ่งร้อย ปักขนมเปล่า
ข้าวเหนียวดำข้าวก่ำเลยนะ น้องก็จะมาซื้อจับจ่ายเดือนละสองครั้งเนาะที่เรานัดมาที่นี่
เดือนหนึ่งสองครั้ง
เดือนละสองครั้ง
อันนี้ห่อละหนึ่งร้อยวุ้นเส้น
เส้นห่อละร้อยร้อยเยนเหรอ
ร้อยเยน
โอ้ถูกนะ
มังกรคั่วอร่อยด้วยนะ
มังกรคู่ นี่ก็จะเป็น ปลาร้า ปลากระดี่ นะครับ แล้วก็ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองเปรี้ยวหน่อไม้ส้ม นะครับ เต้าเจี้ยวนะครับ เต้าเจี้ยว ปลา
ข้างนอกบ่
ทิพรส อันนี้เป็นโอ้น้ำยานาง
ของอีบีนั่น กาแฟอีบีรสหรอกนะ
น้ำยานาง กะทินะครับโอ้มีหมดเลย ที่ น้ำตาลมะพร้าว กะปินะครับ ซอส อืมซอสพริกนะครับ ภูเขาทอง
ลองทำดู
นี่ก็จะเป็นหน่อไม้ หน่อไม้เนาะ
มือเด็กการในงานที่
เออของแมน
ขอดูก่อนนะ
มันบริการในงานว่าเขาจีรู้กันตายไม่ดีล่ะ
อะไรของพวกมึงเนี่ย
พันห้าครับพันห้าครับ
อันนี้คืออะไรน้อง
กาแฟลดน้ำหนักครับกินแล้วขี้บ่อยครับ
กาแฟลดน้ำหนัก
เหมาะแก่การ
ขี้บ่อย
งานหนักครับเนี่ย
ไอ้ไอ้น้องหยิบโอนตีนให้ดูอันนี้คืออะไรโอนตีนใช่ไหม โอ้ยนี่ โอนตีนก็มีครับ
three in one ครับ
ทีนวันครับ
พันห้าร้อยเยน
โอเคจังหวัดใกล้เคียงก็ติดต่อได้นะครับชิซุโอกะ กิฟุ ไอจิแล้วก็มิเอะครับสี่จังหวัดนี้ที่ ที่แกมาขายอยู่ อันนี้ก็จะเป็น ซอสหอยนางรมนะครับ โอ้ อันนี้ก็ โอ้มีทุกอย่าง อย่างจริงๆนะครับนี่ กาดดอง หอมเจียว โอ้ยนี่อีกฝั่งนี้อีกฝั่งนี้ก็มี อีกฝั่งนี้ก็มี อันนี้คืออะไร
เอายังไงเราปิดเลย
เอ๊ะ มันมันเอาเฮ้ย เปิดไงวะ
เรา
อ่าเปิดได้อยู่ โอ้
นี่ปลาแดก
นี่พริกไทย พริกไทยปลาร้านะครับ ปลาร้านางฟ้า ปลากระป๋อง เอ็มร้อยห้าสิบเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย โอ้โหเจสุนารี
ปลาร้าบ่ ปลาร้าสุนารี
ปลาร้าเจสุนารีก็มีไหม
อันนี้ปลาแดกปลาร้าสับบ่
อันนี้อะไรเนาะ
ปลาร้าบด
ปลาร้าบด
ปลาร้าสด
เอาไปเฮ็ดปลาร้าสับวะ
น่าจะครับ
อ๋อ อย่างนี้นะ
กาก
นี่ไงครับ แจ่วบองสมุนไพร
แซ่บบ่ดี
เออนี่นี่ครับ
อืม
เฮ้ย เอ
หงหง
นี่ เดี๋ยวเอ็มร้อย
สุราไทย
ห้าสิบเป็นแพ็คๆเลยนะ แล้วก็ ไวตามิล โอ้โห ไวตามิลครับ
อันนี้เป็นหยัง เป็นน้ำ
หืม
โอ้เป็นปลาแดก อันนี้มันจะแซ่บบ่
เอองั้นแจ๋วอ่ะ มีหมด โอ้ปลาร้าลุงหม่ำก็มีครับลุงหม่ำครับ ลุงหม่ำ
โกอินเตอร์
พี่ไม้ มีหมดเลยครับโฆษณาให้หมดเลยครับนี่ปลาร้าปรุงรส
ยูทูบ
โฆษณาให้หมดทุกคนนะครับ
มีคนมา
อันนี้อันนี้ก็ อันนี้ มันกุ้ง อ๋อมีมันกุ้งด้วยอันนี้ก็ พริกเผา โอเค ผู้น้ำปลาร้าก็มี นี่ครับ ทำปลาร้า ส้มสายชู อันนี้เป็นขนุนอ่อนเป็นเนื้อ เนื้อขนุนอ่อน นี่ รถหกล้อนะครับเป็นรถหกล้อเลยโอ้โห คันใหญ่มาก นี่มาดู โอ้ อันนี้ของสดมะม่วง โอ้ยสองลูกเก้าร้อย
今回ママはちょっと高いね。ママはちょっと高い。大きい。大きいと、
ซุปไปกะ
ない、す酸っぱい。
ซุปไป
何と前酸っぱい。
อ่า
それ間違いないです。あ、それ辛い。これ美味しい。
เอ้คุเรวะ
それ辛いかな。ちょっと大きい。
อ่า ห้าร้อย ห้าร้อย
全然
ลูกละห้าร้อยนะครับ
バラバラ大きさが。欲しいがない。
อันนี้ก็เก้าร้อยมีขนมไทยด้วย อันนี้ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะนะครับ ขนมเปี๊ยะ น่ากินครับนี่เป็นโซนของสด เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวก็มี เตี๋ยวดอกบัว มาม่า อันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะครับรสชาติของ ของไทยขาดไม่ได้ เอาวิอันนี้เป็นปลานิลนะครับ <laughs> ปลานิลนี่ปลานิลจากไทยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่จากทีมงานเราส่ง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นคะน้า โอ้ผักคะน้าสวยมาก นี่น่าจะปลูกเองนะครับสินค้าพวกนี้ก็พ่อค้าก็จะปลูกเอง
ห้าร้อย
อันอันเนี่ยน้อง
นี่ห้าร้อยเยนได้เยอะอยู่นะ
เอาเหรอ
ห้าร้อยเยน
อันอันนี้ซื้อแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ละ
เอาเหรอเอาด้วยเอาให้พี่ด้วยอันนึง
เอาไปกี่ถุง
เอาถุงนึง อันนี้เป็นตีนตีนไก่อันนี้ร้อยยัง ยังไม่ร้อยนะ
ยังไม่หรอก
โอ้ห้าร้อยนะตีนไก่คนเยอะมาก
เอาถุงนึงเหรอ
เอาถุงนึงจ้ะ อันนี้ใบมะกรูดครับ เป็นหอมแดง อู้หอมแดงสวย หอมแดง อู้ ตกใจหมดเลย อันนี้ปลูกเองเหรอครับ โอ้
美味しい。これ甘いやつ。
มะละกอสุกลูกเบลเลอร์เลย
もう早く、もう食べないとやばいから、もうこれ。
สองโล <laughs> ちょっとよくないちょ
いっぱい食べる。
ちょっとよくないอันนี้จัง
そうそう、もうやばい。今一番美味しい。
โอ้นี่อาหารหลักครับอาหารหลักไวๆมาม่า
食べないとやばい。
อันนี้คืออะไรเนาะโอ้ย อันนี้ผักสะเดา แต่อันนี้จากไหนจากไทยเนาะ น่าจะจากไทยนะ
เครื่องบินมาเลย
สะเดา
นี่นานนี่นาน
มี เพียบเลยอันนี้เป็นใบเตยนะครับ ใบเตยก็มีลูกชิ้น อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นหมู ชิ้นหมู ลูกชิ้นปลา อ่าก็มีเนื้อก็มีนะครับ ลูกชิ้นเนื้อก็มี นี่ นี่ อันนี้คืออะไรมาดูกัน อู้อู้อันนี้เป็นกะเพรา นี่กะเพรานะครับ โอ้กะเพราสวยเนาะ สวยมากเลย นี่ใบกะเพราหรือใบกัญชาเนี่ยใหญ่จัง โอ้ใบเบลอเลย
กะเพราหนูเอาแล้ว
อ้าวเหรอ ตะไคร้ ข่าข่า
ค่ะเอาแล้ว
ต้มข่าไก่หน่อย โอ้นี่ตะไคร้ สวยมากเลยอันนี้คือเขาปลูกเองนะครับก็จะทางร้านก็จะเช่าที่ปลูก ปลูกไอ้ผักสดเองมันจะเป็น ข่าแล้วก็ตะไคร้ อันนี้เป็น โอ้ ชีฝรั่ง ผัก ผักอะไรวะ ชีฝรั่งบ้านเขาเอิ้นผักยังวะผักหอมป้อมเนาะ เห็นปะ ผักชีฝรั่ง
ตอนกลางวันอย่างนี้เปิด
อ่ะ อ๋อเนี่ย อันนี้เป็นกูซื้อ อันนี้เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่น สายพันธุ์หด
แต่ครบปีแล้วว่าถ้าลิ้นหมากโลดออกเบิด
อันนี้อันนี้คือลูกลูกจากต้นนี้นะ ลูกจากต้นนี้ ไม่น่าจะอยู่ได้
ปลูกได้ซ้ำอีกก็ชื่นใจแล้วล่ะ
พอหักตายแล้ว
อืม มะละกอนะครับมะละกอก็ปลูกเอง มะละกอก็ปลูกเองนะ ร้านปลูกเองหมดเลย
มะละกอหรือมะม่วง
นี่ เอาอันนี้กาแฟ อันนี้ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บน้ำข้น มีทุกอย่าง อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ เตี๋ยวเรือ เตี๋ยวเรือ อืม โอ้ของเยอะอันนี้เป็นของสดนะครับโซนของสด
ไปกี่ตัง
นี่ นี่ของสดนะครับ ของสดก็จะมี อันนี้อะไรนะ อันนี้น่าจะเป็นดี ดีสดนะ ดีสดแล้วก็โอ้ ตับ ตับนะครับ ตับหัวใจโอ้อันนี้หนักงานหนัก อันนี้ก็จะเป็น หมูสามชั้น สามชั้นนะ โอ้เป็นแพ็คนะครับ ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเยน ก็ไม่แพงโอ้อันนี้อะไรเนี่ย โอ้นี่เป็นเนื้อไก่นะครับ ไก่ก็มี
เจ็ดพันหนึ่งร้อย
นี่ก็จะเป็น คากินะ ตีนหมูตีนคากิ
今あんまり出てこないね。
อันนี้ตีนไก่นะครับตีนไก่
えっと。
แล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย
ハッシーの、
อ๋อกระดูกหมู
これこうして、こうして、あ、そのもらって、
ลิ้นลิ้นลิ้นหมูโอ้นี่ลิ้นนะ ลิ้นเอาลิ้นหน่อย ลิ้นถูกมากแปดร้อย
ワイケーピー今週
ลิ้น
今週
แล้วก็
今週。そう、来、今
อันนี้เป็น หนังหมู แล้วก็อูเนื้อหมู อูเนื้ออูเนื้อหมู
俺もわからない。
เนื้อหมูนะ
ちゃんと言わないとその忘れる。
ตีนไก่
ありがとう。
อ๋อฝั่งนี้ก็จะเป็นของสดนะครับ อยู่ภายในรถแบ่งเป็นสี่ล็อกห้าล็อกนะครับ ของสด ก็มาดูล็อก ล็อกนี้มีอะไรบ้าง ล็อกนี้ก็จะเป็นพวก ของดองโอ้โห อุ้ย นี่ มาดันดองนะครับมะยมดองมาดันดององุ่นดอง นี่ก็เป็นมะยมดองโอ้โหเปรี้ยวเปรี้ยวปากแล้วก็ มะม่วงดอง มะม่วงดองนะครับ ก็มีโอ้โห นี่กระท้อนนะครับกระท้อนดอง กระท้อน แล้วก็ ปลูกเองนะสวยมากเลย โอ้ทางร้านปลูกนะครับ ลูกเบลเลอร์เลยเจ็ดร้อยโอ้โหลูกนี้น่าจะมีโล โลครึ่งอ่ะ โอ้โหลูกนี้ก็ หกร้อยครับถูกมากมะละกอลูกเบลเลอร์เลย ของที่ปลูกเองก็จะถูกหน่อยนะครับส่วนของนำเข้าก็จะ มีราคาขึ้นมาอีกนิดนึงอันนี้เป็นพริกสด แช่แข็ง แล้วก็ หมูยอ โอ้หมูยอ หมูยอไทย ไส้อั่วไส้อั่วโอ้ยไส้อั่วก็มีครับ ไส้อั่ว อันนี้ เป็นปลาส้ม เป็นประเภทปลาส้มนะครับ แล้วก็ พริกสด น้ำปลาร้า ปลาร้านางฟ้านะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ ก็อยากให้ไปขายของที่ ที่พักของตัวเองก็บอก ได้นะครับติดต่อเดี๋ยวจะขึ้น ขึ้นอ่า ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook ของทางร้านให้นะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่สี่จังหวัดนะครับมีมิเอะ มี ไอจิ กิฟุแล้วก็ ชิซุโอกะนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีคันไซนะครับจะไปคันไซด้วย ของเยอะครับราคาไม่แพงครับ ของเยอะมากมีทุกอย่าง นี่นะครับ รถก็จะเป็นรถหกล้อนะครับทางร้านมีสองคันนะครับ สำหรับรถหกล้อ
あとじゅういっこ。
うん。
ครับ
オッケー。
ที่พ่อค้าก็ใจดีมาก
はーい。
ของเยอะมาก
暑いね。
ใจดีมากครับ เป็นคนญี่ปุ่นครับที่ใจดี
ありがとね。お、これも取る？
Hey, I ain't never giving up. Said I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. I'm topic, chronic. I think I'm motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a pack, no react, no react. Think I'm black, up his ass. While I rap, about to snap, throwing jab, even crap. We're advanced, I'm the man. Got a plan better than.
ก็ฝากร้านด้วยนะครับ
にじゅうきゅう言っとく。
ร้านสบายตัว
ありがとう、サバイソー、バイバイ。
โอ้วันนี้เราก็ซื้อของไปเยอะมากเลย นี่นะครับของของเราสำหรับเดือนนี้สำหรับเดือนนี้นะครับข้าวเหนียว คนอีสานขาดไม่ได้นะครับข้าวเหนียว
Ready for the shows, how it goes, I don't know. But I'm waiting till I'm chose, front row, here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me? On a scale of one to ten, what would you grade?